สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับวันเย็นนี้นะครับก็มาดู ดวง เมฆหมอกและดวงอาทิตย์ในยามเย็นของวันนี้นะครับ จึงเป็นความสวยงามของ หมู่เมฆและดวงอาทิตย์นะครับนี่นะครับ แล้วก็ดูเมฆแล้วก็มาดูดวงอาทิตย์กันเลยนะครับ แสงอาทิตย์ที่สาดส่องกระทบเมฆก็ทำให้เมฆนั้นดูสวยงามมากขึ้นนะครับ และแสงอาทิตย์ ในเวลาเย็นๆนะครับก็ ดูสวยงามมากในขณะที่ ตกลงมากระทบ นะครับวัตถุต่างๆไม่ว่าจะเป็น พื้นดินพื้นหญ้าและ บริเวณรอบๆไม่ว่าจะเป็นต้นไม้เอ่ยอะไรเอ่ยอย่างนี้นะครับก็ดูสวยงามมากนะครับแล้วก็นี่นะครับ แสงอาทิตย์นั้นสาดส่องลงมาแล้วนะครับเอา และ นี่ก็เป็นบริเวณบ้าน หมู่บ้านยูทูบเบอร์นะครับและบริเวณหน้าร้านของพี่นายโพธินะครับ นี่นะครับเป็นบริเวณหน้าร้านพี่นายโพธินะครับ แล้วก็หน้าร้านลุงเต่าทอง ด้วยนะครับในขณะนี้นะครับ และนี่ก็เป็นเมฆนะครับ ที่ดูสวยงามในขณะนี้นะครับ หลังจากที่ พระอาทิตย์นั้นใกล้จะตกแล้วนะครับ ใกล้จะลับขอบฟ้าเข้าไปทุกทีแล้วนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็เข้ามารับชมโฆษณาด้วยนะครับอย่ากรุณาอย่าข้ามโฆษณานะครับเพราะว่า ถ้าข้ามโฆษณาไปแล้วต้นฮักกกอกก็จะไม่มีรายได้นะครับก็คือช่วยให้ FC นะครับช่วยกันดูโฆษณา ให้ด้วยนะครับเพราะว่า ถ้า FC ทุกท่านนั้นดูโฆษณาต้นฮักกกอกแล้ว ต้นฮักกกอกก็จะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ คือถ้าไม่ดูโฆษณาต้นฮักกกอกก็จะไม่มีรายได้นะครับก็ขอความเมตตาจาก FC ทุกๆท่านด้วยนะครับ ดูโฆษณานะครับกรุณาอย่าข้ามนะครับก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศบริเวณรอบๆนะครับ นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ หน้าลานพ่อปู่กันนะครับในขณะนี้นะครับ มาดูหน้าลานองค์พ่อปู่กันนะครับ ก่อนที่จะไปดูหน้าลานองค์พ่อปู่เราก็มาดู กำแพง รั้วบ้านลุงพลนะครับ
ตาทองมะพร้าวหน่อย
เรามาดูกำแพงนะ กำแพงหน้าบ้านลุงพลหน่อยนะครับมาอัปเดตกันนิดนึงนะครับว่า ไปไกลถึงไหนแล้วนะครับ มาดูกันเลยนะครับว่า กำแพงบ้านลุงพลนั้นไปไกลถึงไหนแล้วนะครับ นี่นะครับก็ ตอนนี้นะครับก็กำแพงด้านนี้นะครับนี่นะครับที่เห็นอยู่นี้ก็เสร็จไปแล้วบางส่วนนะครับแล้วก็พร้อมกับประตูนะครับ นี่นะครับ ประตูเขาทำเสร็จแล้วแล้วก็มาทำ กำแพงอีกด้านหนึ่งนะครับ นะครับตอนนี้ก็ ช่างนะครับก็ได้ เทคานนะครับเทคาน นี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับเทคานต่อไปนะครับ เพื่อที่จะทำ กำแพงต่อไปนะครับรอบบริเวณบ้านลุงนะครับ นี่นะครับก็ เทคานมาถึงตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับก็เทไปยันนู่นเลยนะครับนู่นนะ ก็เห็น ไปตามแนวเลยนะครับ นี่นะครับก็ตอนนี้ ก็เป็นเวลาเลิกงาน ของช่างเรียบร้อยแล้วนะครับก็ช่างก็กลับบ้านกัน แล้วนะครับ และนี่ก็เป็นบริเวณ หน้าร้านแม่คำใสนะครับพี่อ๋อก็นั่งอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับนี่นะครับ แล้วก็เป็นหน้าร้านพี่ช่างพงนะครับ ลุงมนา นะครับ แล้วก็ เมเดนะครับพี่ออเม พี่เน่งเมเดนะครับก็นั่งอยู่ด้วยนะครับให้ช่างพง ก็พี่มาน้องมาต่อยนะครับ แล้วก็มีย่าหนิงเอ้ยนะครับก็และก็ยูทูบเบอร์อีกหลายๆท่านนะครับก็มาอยู่บริเวณหน้าองค์พ่อปู่กันนะครับ นี่นะครับก็ มาดูองค์ปู่นะครับ นี่นะครับองค์ปู่ก็สง่างามมากเลยนะครับ นี่นะครับก็เป็นความงามขององค์ปู่นะครับ และเมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับ นี่นะครับเป็นความงามขององค์ปู่นะครับ และเมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมชมโฆษณาด้วยนะครับอย่ากดข้ามนะครับ เพื่อที่ว่าต้นฮักกกอกนั้นจะได้มีรายได้จากโฆษณานะครับก็ ขอ FC นะครับอย่า กรุณาอย่ากดข้ามนะครับ เพื่อที่ต้นฮักกกอกนั้นจะได้สร้างรายได้ มีรายได้จาก YouTube นะครับก็ขอ ขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านเลยนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ